เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าเช้าครับผม จะพาเดินชมตลาดเช้าอำเภอสตึกนะครับผม ตลาดเช้า
ข้าวบ่เกี่ยวกับข้าว
ไม้
กำลังถ่ายรูปก่อนจะเฝ้ากิน เที่ยงก็บ่ได้กินข้าวเช้า
ตลาดเช้าเช้า ขายรองเท้าเสื้อผ้า หมากพลู น้ำปลาร้า ไก่หมู กล้วยกล้วย อันนี้เด้อ อยู่คิว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับได้ <laughs> กลับได้แล้ว รอเอาไปส่งนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดี แม่แม่ทุกทุกท่านนะครับผม ดี จะมาเคลียร์ เคลียร์ขยะนะครับ เต็มแล้วจะเอาออก พอดีรถตื่นวันนี้เกเรนะครับ ไอ้แดงเกเร อาหารนะครับ แดงเกเรแล้ววันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยเข็นรถก่อน แป๊บนึง เข็นรถให้เจ้าแดงเกเรนะครับผมเดี๋ยวเข็นรถกระตุกก่อนนะครับวันนี้ตื่นมาสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ <laughs> โอ้ ติดเครื่องไว้เลยนะครับผม กลัวจะ ดับแล้วสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ เคลียร์ก่อน โอ้ย เกเรแล้วแดง แดงวันนี้ เกเรแล้ว ได้เบ็ดใหม่มายังถึงเดือนเลย มามาช่วย ต้องรีบขึ้น ภารกิจวันดียามบ่าย โอ้ดับไม่ได้นะครับผม ดับไม่ได้พรุ่งนี้ต้องพาไป <laughs> ไปศูนย์แล้ว <laughs> ไปเช็คอาการแล้ว สวัสดีนะครับผม <laughs> หลังจากเราเอา ขยะไปทิ้งแล้วก็ดับเครื่องไว้ก่อนเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไหลลงไปนี่กระตุกนะครับเก็บยอดอ้อยตรงข้างทางนี่ก่อนนะครับผม เก็บยอดอ้อยข้างทางก่อนพอไปให้เชอรี่ นะครับผม พอตัดกันอยู่ จับยังยกนั่น โอ้ตรงกลางเลยสุดนี่แล้วกลาง แล้วก็ประมาณแล้ววันนี้นะครับ เด็ก ปาดมาติดรถเอา เข็นลงไปนู่นเลย ขึ้นเลย โอ้ยแตกวะแตกวะ แตกแล้ว โอ้เป็นมัดเลยบัดนี้ ดูกลับมาเอาตัวนี้มันขึ้น โอ้ยมาถึงแล้วนะครับ ยังไม่ดับเครื่องเลย เอาเอาเอาที่ชอบชอบมาให้ก่อนนี่ วางให้ กินดีป่ะ วาง อันนี้ไปด้วยนี่ เก็บไปหมด กินไหม ชอบป่ะ ว่าชอบแล้วของชอบ หญ้าถอนมา อ่อนเลย เออ ชอบไหม หญ้าอ่อนอย่างดีเลยแล้ว สะบัดสลัดสลัด อ้าวลงลงฝั่งนู้นเลย เออเปิดฝาท้ายลงบ่ มันแตกนะเดี๋ยวนี้ ลงตรงบ้านนะ รถกระดับไม่ได้เอ้ย เล่นแล้ว แดงกิเลแล้วแดง แดงกิเลแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ต้องพาเขาอู่แล้ว โอ้ กินดีนะครับหญ้านี้ ถอนข้างทางมีน้อยของดีมีน้อยเอ้ากิน ของดีมีน้อย คลอยไหมคลอยไหม ของดีมีน้อย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ